ออกช่องเจ็ด มีลูกให้โตโยต้า น้องแพทริก น้องริต้า สองทายาท นิหน่า สุฐิตา เก่งแพ็คคู่ พูดอังกฤษคล่องปร๋อ ก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของรายการกีฬาดังอย่างสปอร์ตแฟนเป็นอย่างมาก หลังผู้ประกาศข่าวกีฬาชื่อดังอย่างนิหน่า สุฐิตา ที่ได้มีการโพสต์อำลาหลังต้องออกจากช่องเจ็ด ที่ทำงานมานานถึง สิบหก ปี นิน่าบอกว่ามองเหมือนเปลี่ยนที่ทำงานบางทีชีวิตก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง มองเป็นแบบนั้นมากกว่าสำหรับที่เดิมเราก็ออกมาด้วยความเข้าใจ ตอนนั้นก็ได้มีการพูดคุยกับทางผู้ใหญ่และพี่ๆน้องๆที่ช่องก็เข้าใจก็คุยกันแบบน่ารักเหมือนเดิม ทุกคนเวลาเราทำงานก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างอย่างนิน่าก็อยู่ช่องเจ็ดมาก็นานมาก ก็รู้สึกว่าอาจจะมีความท้าทายใหม่ก็ได้เข้าไปคุย แล้วออกมาด้วยความรู้สึกดีๆแล้วกัน คิดนิน่าว่าด้วยรูปแบบของที่ช่องก็เป็นเรื่องกีฬา รู้สึกว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราอยากลองทำดูก็เป็นแบบนั้น และตัดสินใจนานมากๆที่จะอำลาเปลี่ยนแปลง ด้วยความผูกพันแต่ก็ต้องยอมรับ เรื่องปกติของชีวิตงานนี้ยืนยันด้วยว่าข่าวลือเรื่องซื้อตัวซื้อไม่ได้ค่ะ ไม่รู้จะคิดยังไงเป็นลักษณะการทำงานในแบบที่กว้างขึ้นมากกว่า ในสิ่งที่เราถนัดเป็นในด้านกีฬาตรงนั้น ด้านชีวิตครอบครัวหลายคนคงทราบกันดีว่านิน่าได้แต่งงานใช้ชีวิตคู่กับสามีอย่างแบงค์พัชระ ลูกพี่ลูกน้องกับหมอโอ๊ค สมิธอารยสกุล ที่ทำงานที่บริษัทโตโยต้าบางกอกจำกัด ซึ่งเป็นของครอบครัวในตำแหน่งรองประธานกรรมการบริหาร และยังทำงานประจำที่โตโยต้าบางกอก และทั้งสองมีลูกสองคนคือ แพทริก พัชตะ ปัญญายง และลูกสาวน้องริต้า หรือพัชริตา ปัญญายง ตอนลูกคนแรกกังวลไปหมด แต่พอมีลูกคนที่สองเราสบายใจขึ้น ผ่อนคลายกว่าเดิม เพราะศึกษาเรียนรู้จากคนแรกมากแล้วสิ่งไหนที่ไม่ควรทำ อย่างตอนนี้เรียนอินเตอร์ก็จะติดพูดไม่มีหางเสียง เราก็ต้องคอยสอนย้ำๆว่าเอาใหม่พูดอีกรอบ ก็จะเข้าใจพูดครับได้ครับ เอาอันนั้นให้หน่อยครับ อะไรประมาณนี้ แต่จริงๆคุณแบงค์ดุกว่านะ เราก็จะคอยสังเกตและสอนลูกว่าทำไมคุณพ่อถึงดุคราวหลังอย่าทำแบบนี้นะลูก ในอนาคตก็ไม่ได้วางแผนบังคับให้เขาต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามที่ใจเราต้องการ เพราะเราก็มาแบบคุณพ่อคุณแม่ให้อิสระทางความคิดเราเต็มที่ ไม่เคยบังคับให้ต้องเรียนอะไรทำอะไร ปล่อยให้เราตัดสินใจชีวิตเราเอง ชีวิตเราก็เป็นของเรา ชีวิตลูกก็เป็นของลูกให้เขาได้เลือกเอง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ